ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิม มาเกาะติดโคกหนองนานะครับ เพิ่นมีกิจกรรมหลายแนวนะครับ Winya มาบ่ทันนะ ช่วงเพิ่นฟาดข้าว ฟาดข้าว เริ่มตั้งหาบข้าวก่อนนะครับ หาบข้าวมาขึ้นลาน หาบมาแล้วก็มาฟาด มาฟาดแล้วก็มาตำ ปาเน่าครกมองเนาะ แล้วก็มาฟัดมาฮอนนะครับ กับนักท่องเที่ยวหลายๆ อยู่ในกลุ่มที่เฮาแนมเห็นอยู่ตอนเนี้ย ผู้ใดอยากตำก็มาตำ ผู้อยากมาฟาดมาฟาดนะครับ บาดนี้กิจกรรมต่อไปนะครับ มีการเก็บผักนะครับ เห็นว่ากะต่าน้อยๆ เนี่ยครับ กะต่าน้อยๆ เห็นปะ เก็บผักนี่ เฮาอยากกินผักอิหยัง เฮาอยากได้ผักอิหยัง ตัดเลยครับ ตัดใส่กะต่าเลย ตัดใส่ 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 ตัดใส่เลยนะครับ อยากได้ผักอิหยัง ตัดใส่ เพื่อเฮาซ้ำเฮาซื้อไปกิน แต่ว่าเฮาเก็บไป เก็บพร้อมไหมครับ เก็บใส่ตะกร้าไปกินนะครับเนี่ย ไป เดี๋ยว Winya สิพาไปเกาะติดเบิ่งเขาเจ้าสิเก็บอิหยังแหน่จั่งใดแหน่เนาะครับนะ เพิ่นสิมีฮ่มให้ ให้เฮาไปเก็บ เฮาอยากเอาอิหยังเฮาก็ตัดเอา ตัดเอา 50 บาทกะต่าน้อยๆ นะครับ ไปเบิ่งไปพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งกิจกรรม นี่เห็นไหมครับ ผักมีสลัดต่างๆ นะครับ เห็นปะ เฮาอยากผักหยัง เฮาอยากได้ผักหยังครับ กะตัดได้เลยนะครับ ตัดไปเลย นี่ครับ ผักต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะ ตัดได้เลยครับ เฮาตัดได้เลย กะต่าซ้ำปลาเพิ่นกำลังสิเอานะครับเนี่ย ไปเบิ่งมีหยังแหน่เนาะครับ เขาเจ้าสิตัดเอาหยังนะส่วนมากเนาะ พู้นละทางย่างออกมานะครับเนาะ ทางย่างตรงออกมาได้เลย ดอกไม้สวยงาม พู้นน่ะ ซุ้มหอประชุมเพิ่นเฮ็ดด้วยจากทั้งเบิดนะครับ สวยงามมากเลย โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ ไปดูซิว่าเพิ่นสิตัดอีหยังแหน่ เห็นบ่ครับ นี่ก็แตงโมสามารถกินได้เลย ได้เก็บกินได้เลย มีฟักนะครับ ฟักเขียว มีถั่ว เฮามักพืชตระกูลเคียนะครับ ได้ครับ เนี่ย มันหยังนี่ คือบ่เคยเห็น ฟักทองนะครับ ฟักทอง อันนั้นฟักเขียวคือกันครับ เห็นปะ นักท่องเที่ยวเพิ่นกำลังสิหาวิธีเก็บ สร้างภาพ เก็บภาพเนาะครับ ครั้งหนึ่งได้มาเนาะ เขาเจ้าก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับเนาะ ขอเรียนเชิญพี่น้องเนาะ หันมาหมู่บ้านโนนสะอาดหรือบ้านจระเข้ หันมาบ่ถึงบ้านหนองผือนะครับ เขตนั้นเลยนะครับ ตำบลทุ่งโป่งเด้อ เห็นบ่ครับ หมาก มีหมากให้เฮาเก็บ เฮาสิไปต้มเนาะ ต้มกินกับป่นกับแจ่วเฮาก็ได้เนี่ย หมากอิหยังก็ว่ากันนะครับเนาะ เพิ่นให้เก็บเบิดกู้ต้นนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นข้าวโพด เห็นไหม ร่องนั้นก็เป็นข้าวโพดนะครับนะ โอ้ ฟักเขียว ใกล้สิได้เก็บแล้วครับ สุดยอด นี่ครับ ผู้ใดมักถั่วเก็บถั่วนะครับ บักกอด บักกอบ บักกอดทอดหยังเขาเจ้าเอิ้นนะครับ เออ สกอต สกอต ยังไงนะ ไปเบิ่งดู สกอต เขาเจ้าเอิ้นสกอตครับ เนี่ย เบิ่งดู ถ้าเฮาอยากไปต้มก็เก็บครับ ได้เลยนี่ บวบ บวบมี มะระมี เอ้ย นะครับพี่น้อง โคกหนองนาจังใดจังโพดโพแท้ครับ บรรยากาศเนาะเพีย ซุ่มย่างงามๆ ไปเลยครับเพีย บ่ได้เอามือกล้องมา ได้มือจับมานะครับ มันอาจจะสั่นมือถ่าย นี่นะครับ บรรยากาศ ไปเบิ่ง โอ้ บรรยากาศพี่น้องเบิ่งไปเนาะ นี่แหละครับ เขาว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน ก็หมายถึงว่าเฮาคิดเดิมๆ มันก็เดิมๆ นะ ถ้าคิดว่าเฮ็ดอีหยังที่มัน โอ้ สุดยอดนะครับ อ่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มีสระน้ำพร้อม โอ้ย ข้าวอีหยังจั่งเป็นแบบนี้ เบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสีเขียวกับสีม่วง เป็นเลข 9 นะฮะ แล้วก็เลข 9 ไทยนะฮะ เบิ่งดู เบิ่งให้ดีเด้อ นะครับ ที่เห็นเนี่ย ถ้ามามุมสูงนี่สิมองเห็นเลยนะครับ สวยมากเลย อื้อหือ สุดยอดครับ นั่นป่าข้าว ไปเบิ่งป่าข้าวนะครับ
ไอ้ตรงนี้พี่รู้เพราะว่าพี่ต้องทำ
ครับ ครับ นักท่องเที่ยวก็สนใจเรื่องข้าวนะครับ สนใจเรื่องข้าวนะครับ มีแต่ข้าว ข้าวบ้านเฮาเอิ้นข้าวก่ำ มันมีหลายพันธุ์อยู่นี่นะครับเนี่ย เพิ่นมีหลายพันธุ์ ใบเบอร์รี่หยังก็เขาเจ้าเอิ้นนะครับเนาะ งามอยู่เด้ ข้าวเพิ่น ทั้งๆ ที่ตรงนี้อะ มันเป็นป่ามันเก่าเด้ ไปพาไปเบิ่งว่าป่ามันกับป่าอ้อยอยู่จั่งใด จุดใด จั่งได้เป็นข้าวขนาดนี้เนาะ นี่ ไป ย่างเลาะเบิ่งข้าวก่ำครับ อาจารย์บอกผมว่าหั่นนะครับ ข้าวตรงนี้มีเจ็ดสายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด เพิ่นดำได้จั่งใด เจ็ดสายพันธุ์นี่เพิ่นไปดำส่วนใดแน่ อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง นี่อีกพันธุ์หนึ่งเด้นี่ เนี่ยพันธุ์หนึ่งได้อยู่นี่ นี่ มุมแหลมๆ มานี่ แครอทมานี่ นะ มุมต่อไปหั่นเด้ครับพี่น้อง นั่นต่างหากเด้นะ นั่นอีกมุมหนึ่ง นี่อีกมุมหนึ่งอยู่ข้างนี่ นี่อีกพันธุ์หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สายพันธุ์แล้วครับ ที่เห็นเห็นนะ แล้วพี่น้องมาคิดเบิ่งว่าหม่องเนี่ยมันเป็นป่ามันเก่า ป่าอ้อยเก่า เบิ่งดูนั่น นั่นป่าอ้อยเห็นบ่ นั่นป่ามันเก่าอยู่หลังนักท่องเที่ยวนะครับ เห็นบ่ โอ้ พี่น้องมาสัมผัส สิได้รู้ นี่แหละ ศูนย์เรียนรู้จริงๆ พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดร่องไว้เห็นบ่ นี่พันธุ์หนึ่งเด้ครับ นี่อีกพันธุ์หนึ่ง นี่อีกพันธุ์หนึ่ง นี่ร่องกลางเพิ่นแบ่งไว้อยู่นี่ นี่ ออลอดออลอดไปเห็นบ่ นี่อีกพันธุ์หนึ่งนะ เห็นบ่ นี่อีกพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่อีกพันธุ์หนึ่งได้ต่างหากเลยครับนี่ เจ็ดสายพันธุ์ ป๊าด พี่น้องนำ อะไรนี่ ถ้ำใหญ่หรือกำใหญ่ กำใหญ่นี่ยังไง โอ้
น่าจะเป็นหอมใบเตยหมดเลยฮะ
โอ้ นี่ดูดิครับ ไม่น่าเชื่อเลยนี่ เจ็ดสายพันธุ์อะไรนะครับ ป๊าดพี่น้อง ครับ บรรยากาศ โอ้ นี่นะครับ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน สุดยอด เฮ็ดหยังที่ว่าคิดแล้วทำ ลงมือทำ แล้วจะปฏิบัติ จะได้เห็นจริงครับ เสียดายนะพี่น้อง คันมีมุมสูงนี่ใส่พี่น้องเห็น เป็นสัญลักษณ์อิหยังอยู่ตรงนี้พี่น้อง ค่อยสังเกตบ่นี่ นี่ ตรงนั้นคือเลขหยังพี่น้องนะ 60 เนี่ยครับ 60 นะครับ โอ้ ข้าวเด้ครับ ข้าวที่เพิ่นดำเด้นี่ ดำไว้เบิ่งดู โอ้ มีศิลปะอีหลีครับ มีศิลปะจริงๆ ครับ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เอา จะพาให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ
ที่เอาไว้เกี่ยวนะครับ ท่านที่ลองเกี่ยวแล้ว ขออนุญาตเชิญเดินชมตรงแปลงที่เราทำเป็นโลโก้ครับ
นะคะ เรานำเสนอนี่คือ 60 ปีมหาลัยนะคะ ตรงนั้นคือ JKU ค่ะ เอานะคะ อ๋อ ถ่ายโดรน เอาโดรน ตรงกลางนี่ 60 นะคะ ข้างบนนี่เป็นตรามหาวิทยาลัยค่ะ มีลูก ข้างบนเนี่ย อาจารย์เมตตากับทางทีมอาจารย์จุ้น แล้วก็อาจารย์กบเนี่ยเขาทำเห็นไหมคะ เป็นตราของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เป็นพระธาตุพนมแล้วมีเทวดาอยู่ค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยถ้าทุกคน
มีทีวีหลายช่องนะครับ มาถ่ายนะครับพี่น้อง ครับ นี่ไลบรารีพี่น้อง
ลงไป
อ้าว นั่นแหละครับ นี่แหละครับ วิธีเกี่ยวข้าวเด้อนี่พี่น้อง นี่ครับ วิธีเกี่ยวผู้
เร็วครับ เป็นถ่ายรูปขึ้น
ครับ นี่แหละครับ นี่ครับ นี่นะครับ วิธีเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ เก็บเกี่ยวเด้อครับ ตอนเก็บเกี่ยว ขั้นตอนเก็บเกี่ยวก็คือเฮาเกี่ยวแบบนี้ เกี่ยวไปแล้วเฮาก็สิมีวิธีคือขั้นตอนแรกคือตอนอยู่ลานข้าวนะครับ ต้องมัดข้าวแล้วก็หาบขึ้นไปลานนะครับ และขั้นตอนกิจกรรมที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับเนาะ พี่น้องเชื่อผมบ่ นี่ป่ามันเห็นบ่ ยังมีให้เห็นอยู่เลยว่าเมื่อก่อนเขาจะปลูกมันนะครับ ปลูกมัน ปลูกมัน ปลูกอ้อย สมัยก่อนนี่ต้นอ้อยก็ยังอยู่เห็นบ่ มิฉะนั้นบริเวณนี้ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ ตะกี้เนาะ ปัจจุบันนี้บ่แม่นแล้ว ปลูกข้าว มีสระน้ำ มีพืชผักต่างๆ ป่าข้าว นานาพันธุ์อยู่รูปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แปลงที่ตรงนี้ประมาณ น่าจะประมาณไร่หนึ่งนะครับ โดยประมาณเนาะ มีข้าวอยู่เจ็ดชนิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ Winya เชื่อแล้วนะครับว่า โคกหนองนาบ่แม่นมาเที่ยวชมอย่างเดียว ชมศึกษาเรียนรู้จริงๆ นะครับ สิ่งที่เฮ็ด สิ่งที่เขาเจ้าเฮ็ดตอนนี้ โดยความคิดและก็การลงมือทำนะครับ ได้เห็นผลนะมากๆ นะครับ เห็นผลเลยทีเดียว ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้ อยากมาศึกษากับเพิ่น มาหาประสบการณ์กับเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้มาศึกษาเบิ่งกับเพิ่นได้เลยนะ ในบริเวณนี้นะครับ ครับ Winya อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าดินบ่แม่นได้ดีเด้ บ่ได้แม่นดีสุดยอดนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ด้านบนเป็นดินทราย ทรายผง เขาเอิ้นว่าทรายหยังกะ ทรายขี้เลื่อยนะครับ เป็นผุยๆ ไหมครับ ถืกฝนไหลหนีเบิดเลยครับ เป็นแบบนี้ นี่เบิ่งดินล่าง ด้านล่างเพิ่นได้บัด สิเป็นเหลืองๆ เห็นบ่ครับนี่ เป็นดินเหลืองๆ อยู่ด้านล่าง แล้วก็บ่รู้ บ่น่าเชื่อว่าสิเก็บน้ำอยู่พี่น้อง นี่ เอา เป็นหยังสิเก็บน้ำอยู่ ผมบ่เข้าใจ ผมก็อยากรู้คือกันว่า ดินทรายแบบนี้มันบ่น่าสิเก็บน้ำอยู่ไหมครับ เนี่ย ปกตินี่น้ำเซาะไหลวืดขาดเบิดเลยหั่น คันแท้แบบนี้บ่นี่ คันโดนน้ำนี่มันสิเปื่อยยุ่ยลงไปเลยเด้ครับพี่น้อง แต่แปลกนะ น้ำเก็บน้ำอยู่ไหม ตอนนี้นักศึกษาเพิ่น นักท่องเที่ยวเพิ่นกำลังเข้าลงไปชมนะฮะ Winya ลองอ๋อแล้วนะครับ ครบรอบ 60 ปี มหาลัยขอนแก่นนะครับ ด้านบนปู๊นเลยนักท่องเที่ยวขึ้นไปปู๊น เป็นพระธาตุพนมนะครับ เป็นพระธาตุขอนแก่นนะ พระธาตุขอนแก่นเฮาเนาะ ด้านในพุ้นนะครับ 60 ปี แล้วก็ KU นะ ขอนแก่นนะเนาะ สมังนะ หัวใจนะครับนี่ ขึ้นสูงๆ ก็สิงามนะครับ อ่ะ มาเที่ยวดูนะครับเด้อ มาเที่ยวดูนะครับ ครับ ทีวีหลายๆ ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอทีวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอทีวี แล้วก็สื่อมวลชนหลายๆ แขนงนะ เพิ่นมาร่วมเบิ่ง พอเปิดงานมื้อนี้นะครับ วันนี้วันที่ 25 เนาะครับ 25 25 พฤศจิกานะครับ
ย่างมาจังอันช่วงคือ ตะกี้บ่เบิ่งกัน
เห็นมาภาพอันสวยงามนะครับ เก็บภาพเรานี่
สวยสวยสวย
นะครับ สุดยอดนะครับ อ๋อ
ไปเรื่อยๆ เลยครับ
สนุก ได้ความสุข ได้ความสุข แล้วก็ได้ความรู้ ได้ความบันเทิงเลยครับพี่น้องเนาะ สนุกสนาน ได้ความรู้ด้วยครับ ครับ อ้าว นี่ Winya สิกลับแล้วเนาะ เห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นถ่ายรูปเซลฟี่แล้ว Winya สิกลับแล้วครับ เบิ่งจากอยู่ด้านล่างนะครับ มองไปด้านบนเบิ่งดู สวยงามเลยครับ ที่แรก Winya ว่าสิบ่ได้ถ่ายดอกครับ เสียดายบ่ได้มาฮอดกิจกรรมฟาดข้าวนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็มือกล้อง บ่ได้เอามือกล้องมานะครับ ได้เอามือจับกล้องถ่ายนะครับ โทรศัพท์ถ่าย นี่เห็นไหมครับ นะครับ มีพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับ ถั่ว ผู้ใดอยากกินถั่วก็ได้นะ <laughs> ครับ ได้ครับ ได้เลยครับ ครับ นี่ครับ คือถั่วนะครับ นี่นะครับ ครับ ครับผม นี่นะครับ นะครับ ถั่ว ใครอยากได้ถั่วไปผัดหรือไปตำก็เชิญนี่นะครับ นะ ถั่วกำลังออกเลย เห็นไหมนะ นี่ ครับ สวยงามครับ สวยงาม ครับ
ไม่เห็นเลย
นะครับ
เก็บจริงเกิน ขยับออกมาหน่อย โอเคค่ะ
ครับ เห็นไหมครับ ก็คือหลังจากที่นักท่องเที่ยวนะครับ เข้าไปเที่ยวชมข้าว หรือไปเที่ยวชมความสวยงามต่างๆ แล้วกลับมาได้ตะกร้าคนละใบ แล้วก็มาเก็บพืช หรือมาเก็บผัก เขาเรียกผักอะไรต่างๆ หลายๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลนะ พืชใบ พืชผล พืชใบนะครับ ประเภทถั่ว ประเภทแตง ประเภทฟัก ประเภทแฟง เลือกเอาพี่น้อง เลือกเก็บเอา อยากกินหยังเก็บเอา เพิ่นเอากะต่าละ 50 บาท เต็มกะต่าพุ้นละ ล้นกะต่าพุ้นนะครับ นะครับ ถ้าเราไปซื้อตลาดก็สิแพงกว่านั้น สังเกตได้บ่เนาะ ถั่วจั่งซี้ กำละ 20 30 นะครับ ทั้งมะเขือจั่งซี้ แต่ว่าพริกบ่ทันใหญ่พี่น้อง มีพริกคนก็สิเก็บพริกกินได้เนาะ ครับ เบิ่งพี่น้อง มีลูกมีผลให้ท่านเก็บแล้วพี่น้อง แตงโมมีผลแล้วนั่น เห็นไหม ลูกน้อยก็มี ลูกใหญ่ก็มีนะครับ สามารถที่เก็บได้นะครับ สามารถ เฮ้ย เฮาเก็บหน่วยอ่อนไปต้ม กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ครับ กินกับลาบกับก้อย นี่ สิ่งเหล่านี้คือกันนะครับ นั่นก็ถั่วนะครับเนาะ นี่นะครับ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งว่า บรรยากาศที่มาเที่ยวนี่ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งประสบการณ์ที่เฮาเห็นนะครับ ในสิ่งที่เฮาเห็น บ่แม่นเขาเจ้าถ่ายรูปมาให้เบิ่งซื่อ เฮามาชมด้วยตัวเอง ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ก็สิเห็นแบบนี้เบิดเลยนะครับ ภาพแบบนี้ สุดยอดนะครับ บรรยากาศนะครับ Winya เก็บบรรยากาศนะ แตงโมเห็นปะ
แก้วถั่วฝักยาว แต่ว่าเราคงตัดไม่ทันพี่หมีนะ พี่หมีตัดไปทั้งสวนแล้ว
นะครับ เก็บไปเรื่อยครับ อย่างละชิ้นสองชิ้น แตงโมลูกหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับ มีบวบ มีหยังต่างๆ พวกนี้ก็เก็บเอาได้เลย เห็นปะ ได้คนได้ ครับผม นะครับ อาจจะมีเสียงเพลงเล็กน้อยนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันเขาจะเปิดอยู่ในงานนะครับเนาะ สุดยอดบรรยากาศมากเลยครับ สุดยอดในสิ่งที่เห็นนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ มันเกิดขึ้นจริงๆ นะครับ บ่ได้ว่ามาแต่งภาพหลอกนะครับ เขาเจ้าเฮ็ดได้อีหลีนี่นะครับ สิได้เฮ็ดแบบใดหรือจั่งใดก็มาศึกษาเรียนรู้กับเพิ่นได้ เพิ่นสิเป็นไกด์เจ้าของเพิ่นเอง เจ้าของสวนเนี่ย เพิ่นสิเป็นไกด์แนะนำเฮาเบิด พาไปเบิ่งจุดใด เฮาอยากเบิ่งจุดใดก็พาเพิ่นไป เฮาสิซื้อผักเพิ่นไปขายจำหน่ายก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อผักไปจำหน่ายก็ได้นะครับ มาซื้อเพิ่นขายเบิด ขายแล้ว เก็บเบิดแล้ว เพิ่นก็สิไปปลูกใหม่อยู่พอปานนั้นนะ หมุนเวียนอยู่พอปานนี้นะครับนะ สิ่งเหล่านี้ที่ Winya เห็นอยากเก็บให้พี่น้องเห็นนะครับนะ ภาพแบบนี้นะครับ เห็นปะ ใส่ถุงนี่นะครับ ครับ เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินแซ่บๆ นะครับ นี่มันเฮ็ดจั่งใดกินแน่
ไปอ่อม
ได้หลายแนวเลยแม่นบ่
ได้ทั้งสองลูกเลย
แกง ไปลวกไปอ่อมได้เบิดนะครับ ครับ ทำกินได้หลายอย่างพี่น้อง เฮ็ดกินได้หลายแนวเลยนะครับ ทำกินได้หลายอย่าง <laughs> เต็มตะกร้าแล้วนะครับ เต็มล้นตะกร้าแล้วนะครับ เห็นไหม คือเฮาไปเห็นนะครับ พี่น้อง เฮาเห็นในสิ่งที่เฮาเห็นนี่ มันก็ตื่นตาตื่นใจ มันก็ม่วนนำ เฮาตัดผักเพิ่นจะตัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนลืมคาวว่าเต็มกะต่าเนาะ พี่น้องเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อ้าว บรรยากาศแบบนี้ เก็บมาให้พี่น้องเบิ่ง อยากให้พี่น้องมาศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ Winya เห็นนะครับ Winya เห็นบ่แม่นเก็บไว้ผู้เดียว บ่แม่นเอาไปคิดว่า โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดสิเผยแพร่ให้คนอื่นเห็นนำนะครับ Winya ก็เลยว่ามามีโอกาสแบบนี้ เฮามาถ่ายคลิปแบบนี้ ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเห็นนำนะครับ เนี่ย ในสิ่งเหล่านี้แม่นบ่ ครับ อยากให้พี่น้องเห็นนำนะครับ ไปเบิ่งผักต่างๆ นะ เห็นไหมครับ ผักอีกถุงเต็ม <laughs> อีกจะเต็มถุงเลยนะ พวกฟัก พวกผักผลนะครับ แล้วก็ผักใบเนาะ เห็นไหมครับ
อ้าว ไหนบอกว่าตรงนี้ไม่ให้ตัด เอามาตัดของเขาทำไม เขาบอกว่าตรงนี้ไม่ให้
ตัดไหม ตัดได้หมดมั้งครับ ตรงนี้น่าจะตัดได้หมดก็ตัดเลยครับ ตัดได้หมดนะครับนะ เวลาพี่น้องเห็นแล้วว่า ศึกษาที่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้จริงๆ แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงศึกษา เชิงเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยผมดูบรรยากาศนะครับนะ เบิ่งบรรยากาศนะ ครับ โอ้ ฮ้อนพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวย่ากะสิขอบคุณเอฟซีนะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงดังแฮง เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าในช่องนะครับนะ ก็ขออภัยนะครับ ขออภัยเจ้าของลิขสิทธิ์เด้อ เพราะว่าเปิดเพลงอยู่ด้วยนั้น ถ้า Winya ตัดเสียงไป มันก็จะไม่เป็น มันจะไม่เป็น ยังไงอะ ถ้าตัดเสียงเอาเสียงอื่นมาใส่ มันก็จะไม่เป็นเรื่องจริง เพราะผมบรรยายเรื่องการทำกินนะครับ การเกษตร ชาวไร่ชาวนาเราทำเกษตรแบบไหนที่จะอยู่ได้นะครับ ไม่ใช่คนทำงานเกษตรกรมีหน้าที่ทำ ทำยังไงให้ได้ผลผลิต ไม่ใช่ทำไปแล้วผลผลิตไม่ได้ เห็นไหม มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ทำแล้วได้ประโยชน์ก็น่าจะอยากไปถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ Winya อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งว่าคนที่เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรกรสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ขอให้ขยันทำจริงๆ ขอให้แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เนี่ย พี่น้องลองคิดเบิ่ง มื้อละเป็น 20-30 คนเขาเจ้ามาเก็บแบบนี้ พี่น้องลองคิดเบิ่ง มื้อนี้บ่ต่ำกว่า 100 กว่าคนนะครับ ที่มาเก็บผักแบบนี้ คนละ 50 บาท เป็นเงินเท่าไหร่ครับ มื้อหนึ่งนะครับ อยู่นี่ เนี่ย ตรงนี้หมู่บ้านจระเข้ ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ ขอนแก่น ถ้ามาไม่ถูกถามว่าบ้านหนองผืออยู่ไหน อยู่ติดกันเลยครับ อยู่บริเวณนั้นเลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท้อง Winya เด้อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ